เพลงอนิเมะอะ เพลงถ้าเกิดมาเป็นลูกโอชิอ่ะเคยดูวะ
ไม่เจาะยาง
ที่มันเป็นแบบอะไรการ์ตูนไอดอลอะ แต่ว่าอะไรกูก็ไม่ดูเหมือนกัน ผมไม่มีหรอกเอาเคลียร์
ตรงนั้น
อยู่ไกลกันหมดเลย คน อันนี้อยู่บนเขา ไปไหม
หลายตัว ถ้าเปิดน็อกได้ก็น่าไป
ครับ
หึ
เอาไปที่มันเนินเนินเลย
เปิดน็อกมาดิ
หยุดเราหนูว่าวงเนี่ย
เพื่อนนะ
เพื่อนให้มันโคบเราไป เอาอ้อมไปยิงหลังมันดีกว่า
เฮ้ยจอดสวย ไอ้เหี้ยบาง
อ้ำ ตาย ไปไหนแล้ววะ
มันตายแล้ว
ตายเหรอ
อืม ปาระเบิดเข้าสโมก
ไม่น่าใช่นะ
เฮ้ยแล้วใครปา
ปา
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเจอมาละ
โอ้โหเฮียเอ้ย กูสเปรย์ได้เฮียมากวิว
เหมือนกัน
อยู่ตรงนี้ก็ได้นะอ๋อมันสวยอยู่เราก็ไปช่วยเพื่อน
ตรงนี้ปะ
อ๋อมันตายแล้ว ไอตัวที่วิ่งหนีอ่ะ
อ๋อเพื่อนเราเนาะ เฮ้ย
วิวมายิงกูวิว ตรงนี้ตรงนี้
แบ็คซ้ายยังมี ตรงนี้ตรงนี้
เห็นอะไรละ อุ้ย เจ็บไปดิ
เจ็บมากเจ็บมากตรงเนี้ย
แต่มันเตรียมไม่ได้สุด
น็อก
จริง
สวย น็อกสองแล้ว
เออมาดิ
มันจะชุบหรืออะไรวะ
โดนไฟ
ตายเหรอ
อ้าเหี้ยเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตัวสุดท้าย ชนมันเบี้ยวชนกูชนกูตรงกูเลยชนเลย ตรงศพกู เออสวยเพื่อน อีกตัวนึง เอาก่อน อยู่ตรงศพกูเลยวิวจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
เออ
มันโดนเพื่อนยิงเจ็บมากวิว มาแล้วมาแล้วยิงมันสะกิดมันก็ตายแล้ววิว ขวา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 เออสวย เฮีย ขับรถว่ะ